นี่คือด้านหน้าโรงแรมที่เรามาพักนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศแบบออกจีนๆนิดนึงนะ เนี่ยด้านหน้าของเขาเออเบินแบมบูแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าไปด้านในได้เลยนะเนี่ย บรรยากาศ อยู่ใกล้ๆ ถ้าดูฝั่งด้านนี้ครับ ก็จะอยู่กับตรงนี้ตรงเป็นตรงข้ามวัดบึงนะครับ แล้วก็วนมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ที่เราพามาเดิน อันนั้นจะเป็นศาลากลางนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวเราจะ รอดูให้ทุกคนรอดูอีกทีหนึ่งตอนช่วงประมาณ พรุ่งนี้นะครับ7โมงเช้าเดี๋ยวเราจะมานั่งรับประทานอาหารกันอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะให้นั่งรับประทานอาหารกันอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะมีบาร์เล็ก ๆ อยู่ด้านนี้นะ นั่งรับประทานอาหาร7โมงเช้าถึง10โมงนะครับ นี่คือด้านในบรรยากาศห้องของเรานะครับ เราอยู่ชั้น2นะครับ ทุกคนนี่เลยเห็นไหมสวยมาก อันนี้คือจะเป็นเตียงนะครับ เตียงเดี่ยวแล้วก็จะสามารถพักได้2ท่านนะครับ แล้วก็มีตกแต่งแบบนี้ คือแต่ละห้องเขาจะตกแต่งไม่เหมือนกันนะครับ ของเราก็จะเป็นว่า ฮีโร่ฮีโร่นิดหนึ่งนะ ตรงนั้นด้านข้างด้านนี้ก็จะมีที่นั่งพักผ่อนนะครับ เนี่ยมีไดร์เป่าผม น้ำ2ขวดมีแบบเป็น ทิชชู่ นะฮะ แล้วก็มี ทีวีอยู่ด้านนี้ มีปลั๊กไฟ อันนี้ก็จะเป็นแบบ มีแอร์ แล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นเครื่องกรองอากาศนะครับ ดีมากเลย สวยมาก ด้านนี้ก็จะเป็นแอร์ เนี่ยแอร์อยู่ด้านบน โอเค แล้วก็นอกจากฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็น ด้านนี้ก็จะเป็น ถังขยะนะครับ ถังขยะ แล้วก็มี ตู้เย็นที่วางของ มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้อีกโอ้ปลั๊กไฟเยอะมาก ปลั๊กไฟ4อันน่ะ <laughs> มีปลั๊กไฟ4ช่องนะ มีที่แขวนเสื้อผ้าอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็นี่ห้องน้ำของเรา ห้องน้ำในวันนี้โหเป็นพื้นแบบ พื้นคล้ายๆแบบเขาทำเลียนแบบไม้นะ แต่ไม่ใช่ไม้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ย ห้องน้ำก็โอเคนะสะอาดน่ารัก มีกระจก มีแบบไฟสวยงาม บรรยากาศดีเนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือในห้องพักของเราในวันนี้นะครับโอ้ สวยสวยสวย อันนี้เราจองมาอยู่ในราคาประมาณ600 บาทนะครับ ชื่อว่า Urban-Bamboo อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ เดินนิดเดียวนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้จะมีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับ ทุกคน เนี่ยเห็นไหม เราเปิดเป็นเครื่องฟอกอากาศอยู่นะครับ ก็ สามารถที่จะกดเปิดตรงนี้ แล้วก็มันก็จะเป็นฟอกอากาศให้เรา แล้วก็ในนี้เป็นห้องแอร์นะครับ แต่ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศไว้ด้วย ดีมากเลยนะครับ ด้านนี้นะครับทุกคนเขาจะมีหนังสือให้เราด้วย หนังสืออ่านสัมผัสที่6รู้อดีตเห็นอนาคตจริงหรือ คืออะไรอ่ะฮวงจุ้ย กลวิธีทางการค้าโคราชพลาดไม่ได้ฮอบบิทเนี่ยเขาจะมีหนังสือ ให้เราอ่านหนังสือการ์ตูน เนี่ย ไอรอนแมน เยอะแยะเลยเนี่ย คือมันเป็นธีมแบบ ซูเปอร์ฮีโร่เนาะเขาก็จะแบบว่ามีหนังสือซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเต็มเลย ให้เรานอนอ่านคืนนี้ <laughs> สบายๆ เนี่ยฮอบบิท เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะมีแบบหน้ากากอันนี้คือแบบมีไดร์เป่าผมร้อนเนี่ยดีมากเลยเราต้องใช้ด้วยเพราะว่า เนี่ย บางทีถ้าเราแบบต้องการชาร์จแบตเยอะๆนะแล้วเอามาแต่สายเนี่ยโอเคเลย เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ ให้ ไว้ใช้เอาน้องอันนี้คืออะไรอ๋อไม่มีอะไรอันนี้ก็คือแค่เป็นแบบ ตกแต่ง นี่ <laughs> เป็นแบรนด์ของ Iron Man ตอนนี้ก็กำลัง นั่งชาร์จแบตอ่ะ ชาร์จแบตเตรียมอุปกรณ์ที่จะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะครับก็คือจะไปเดินเล่นเดี๋ยวพาไปเดินดูด้านบนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ด้านบนสุดครับนี่ จะเป็นแบบนี้ เขาจะมีแบบ ที่นั่งพักผ่อนตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยมีที่นั่งพักผ่อน แล้วก็มีที่ออกกำลังกาย อันนั้นตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำนะครับบรรยากาศดีอยู่นะ เนี่ยลมเย็นๆเดี๋ยวตอนกลางคืนมันก็จะแบบไฟสวยนะ นี่มีป้าย Urban-Bamboo ตรงนี้เขาจะอยู่ตรงข้ามกับวัดนะครับ เป็นวัดบึงนะครับ เนี่ย ตรงนั้นคือศาลากลาง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวัดบึงเราสามารถเดินไปฝั่งนี้เนี่ย ทางพลาซ่าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่าโมอยู่ฝั่งด้านนู้น อยู่ไม่ไกลนะ สามารถที่จะ เดินไปเล่น เดินไปเที่ยวได้ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศดีอยู่ เนี่ยภาพ เราก็จะมาถ่ายภาพเป็นตรงนี้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับประทานข้าวเช้ากันนะครับ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่ ต้องเดินลงไปข้างล่าง ชี้ชี้ ชี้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  ฝั่งด้านนี้นะครับทุกคนเขาจะมีเป็นแบบเนี่ยมีน้ำมีตู้น้ำของฝากมีขนม เยอะแยะเลยนะครับเนี่ยมี ขนมนมเนยมีน้ำ อ๋อ มันจะเป็นแบบว่าน้ำธัญพืชนะแล้วก็เป็นธัญพืชต่างๆอยู่ฝั่งด้านนี้ ของฝากอันนี้ก็มี เนี่ย ที่มี เยอะมากเลยอันนี้ก็เป็นของฝาก อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะครับ อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำนะครับมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวสองสหายเขาจะเป็นร้านอาหารด้วยนะเนี่ยมีแหนมคลุกชุดละ60 บาท100 บาทนี้ด้วยนะครับ ที่นี่คือมันเป็นแบบร้านอาหารด้วยแล้วก็ เป็นโรงแรมด้วยนะ เนี่ย เขาก็จะตกแต่งเป็นสไตล์จีนๆหน่อย นี่มาแล้วหนึ่งอย่างนะครับจะเป็นข้าวต้มหมู โอ้ดูจาน <laughs> คือมือใหญ่แล้วนะจานใหญ่มากถ้วยใหญ่มาก <laughs> ข้าวต้มหมู <laughs> อะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ แล้วก็เนี่ยด้านหน้าของเรานี่คือวัดบึงนะครับอยู่ด้าน นี่คือบรรยากาศหน้าโรงแรมที่เรามาพักวันนี้นะครับ นครราชสีมาลมก็จะพัด เย็นสบายนี่เลยเช็คเอาท์แล้วนะครับ นี่เลยข้อมูลทั้งหมดของโรงแรมก็ประมาณนี้นะครับเปิดบริการเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารด้วยนะเปิดบริการเวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2เนี่ยมีเบอร์โทรได้ 044 268 800 ราคาก็ประมาณนี้นะครับเป็นอาหารจีนๆหน่อย นี่ สวยมาก